สองคืนสามคืนพี่น้องบ่ได้นอนไอ้อันนั้น บ่ได้นอนบ้านสวน ไปซอยงานขาวดำเพื่อนเพิ่นเสียชีวิต เอ้อนี่ก็โทรนำอยู่เลยนี่จักจังไดโอ้ มื้อนี้สินอนอยู่บ้านสวนนะครับอืม หลังจากที่ผมอัพคลิปลงไปเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในหนองเฮ็ด น้ำในหนองมันขุ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็ ผมเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นแนะนำมาว่าให้เอาปูนเฮ้ยปูนเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอาปูนขาวว่าซั่นมาหว่าน มาไอ้สะลง ตอนนี้ผมลง ไปได้ มือสองมือพี่น้องมันก็บ่ทันเห็นผลหยังดอก แต่ยังขุ่น มั่วอยู่คือเก่าครับ บางคนเพิ่นก็ว่าหว่านปุ๋ยยูเรีย บาง คนหลายๆท่านขอบคุณที่ให้คำแนะนำครับสำหรับการแนะนำเป็นผลดีกับไอ้ ผม ก็สิพยายาม หามาเฮ็ดแล้วก็ปฏิบัติตามทุกคนที่แนะนำมา ก็บ่ฮู้ว่าสิมีอย่างใดแน่ที่เป็นผลผมหว่านแต่บ่ทันได้หว่านหลายเด้อครับ สำหรับปูนขาวผู้ที่ เพิ่นแนะนำ แต่ว่าสำหรับสูตรที่เพิ่นผสม อี เอ็ม อหย่างเนาะผมก็หลงพี่น้อง กับบ่ทันได้เฮ็ดครับตัวนั้นผมก็เฮ็ดตัวที่ง่ายก่อนคือว่าหาง่ายคือปูนขาวครับ ผมหว่านลงไปประมาณยี่สิบโลครับ ประมาณยี่สิบโลได้ เพราะสองกระป๋องเนาะกระป๋องไอ้ กระป๋องตักน้ำนี่แหละกระป๋องพลาสติกสีดำนี่นะพี่น้อง นี่หกอยู่น้ำมูนี่ก็มีได้อพี่น้องนี่เห็นบ่ขาวๆนี่แม่นบ่ได้ ผมหว่าน มันก็สิบ่ทันได้ผลทันทีเพราะผมหว่านได้มือ มือนี่ก็หว่าน ไอ้ สองวันที่หว่านผ่านมาผมก็หว่านครับ แต่รวมๆแล้วก็สิประมาณยี่สิบโลครับ ยังอีกอยู่แม่เพิ่นบอกไปเอาอยู่ในบ้านอีกสามถุงเพิ่นก็ให้มาหว่านผมก็ว่าผมจะมาหว่าน ไอ้นี่แหละครับหว่านน้ำเพราะมันขุ่นปลาบ่ใหญ่ผมเล่าให้แม่ฟังว่า แกก็ว่าเออมาเอาเลยแม่ บ่ได้ใส่อันนั้นดอกก็พอได้ใส่ตั้งแต่ผลไม้แกก็ว่าเนาะเฮ็ดให้มันดินร่วนซุยดีอยู่เพิ่นว่า ก็ต้องรอคือว่าล่ะพี่น้องรอถึงสิ้นเดือนนะว่าเพิ่นมันสิแก้ไขปัญหาแดงได้อีกอย่างหนึ่งฝนบ่ตกแต่ว่าผมก็เปิดโซลาร์เซลล์ใส่เบิดมือบ่ทันได้เอาลงได้พี่น้องเพราะเบิดแสงมันก็เลย เฮ็ดให้น้ำบ่ไหล ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาคอมเมนต์คลิปที่ผ่านมาผม เขาไปสอบถามพี่น้องเขาไปเบิ่งในช่อง YouTube แล้วก็เขาไปสอบถามคนที่เคยเฮ็ดแล้วก็ประสบความสำเร็จให้น้ำใสได้นะครับเพิ่นก็มาบางคนก็ว่าเออเอาปูนซีเมนต์จักถุงหนึ่งเพิ่นว่าห้าสิบโล อย่าไปนั่นเด้อเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันแข็งตัวเองเหมือนเหมือนกับว่าแข็งเองโดยตามธรรมชาตินะพี่น้องคือว่าให้มันแข็งตัวเราเอาลง แต่บางคนเพิ่นก็ เพิ่นเพิ่นบ่ได้คอมเมนต์มานะนะเพิ่นเว้าให้ฟังที่ว่า เพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นว่าปลามันสิบ่ค่อยอยู่ถ้าเป็นเฮ็ดแบบเอาปูนซีเมนต์มาก็ขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำครับขอบคุณหลายๆนี่ครับพลังงานทดแทนของผมก็ดี ตัวนี้เป็นสูบสูบน้ำสองปั๊มครับปั๊มห้อยโขงกับปั๊ม ซับเมิดแต่หลังบ้านนั่นเป็น พลังงานใส่ในบ้านครับ สามจุดห้า กิโลวัตต์ ผมมีไฟถนนนำ โอ้ยบ่ฮู้ว่า ดนเท่าใดพี่น้องจังสิแก้ไขสถานการณ์ไอ้ น้ำขุ่นมัวได้ผมเปิดใส่เบิดมือได้มื้อนี้พี่น้อง เปิดบ่แม่นเบิดมือนะมัน มันกะอีกอย่างหนึ่งกะ ว่าเปิดเบิดมือบ่ได้เพราะว่าไอ้ แดดก็บ่ค่อยดีครับเพราะอาศัยแค่แดดเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง ยังขุ่นอยู่แต่ว่าผมหว่านไปเลยพี่น้องผมสิไปเอามาหว่านอีกสามถุงที่เพิ่นให้ผมผมสิเอาลงนี่เบิดเลยครับ บ่เอาไว้ไปใส่อย่างอื่นถ้าผมจะไปใส่อย่างอื่นเดี๋ยวผมจะไปซื้อหามาใหม่อีกเทื่อนึง เป็นจังใดก็สิเอาลงในนี่ละเบิดพี่น้อง เนาะเฮ็ดจังใดได้มัน ปลาก็บ่ใหญ่เนาะแต่ว่าอยู่ในไหนาก็ใหญ่ใหญ่ดีพี่น้องเจริญเติบโตได้ดีหลังจาก อ่าปัญหาเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับผมก็ลืมเล่าให้พี่น้องฟัง ว่ามื้อนั้น ฝนตกหนัก ผม กลัวไอ้ ขั้นสาผมย่านน้ำ ไอ้ ไหลไอ้ขามนะนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกหนักแห้ง เดี๋ยวเลื่อนหัวแน่เด้อครับเด้อพี่น้องผมยางพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ทั้งนี้มันจะต่ำครับ นี่ฟังทั้งอันนี้มันจะต่ำ ผมก็เลยมาเปิดท่อท่อมันเป็นท่อหกนิ้วครับ น้ำนี่พังลงมาพี่พี่น้อง <laughs> ไหลลงมาทางนี้เลย ไหลสะลงมาพี่ พอสะลงมานี่พี่น้อง เฮ็ดให้น้ำขุ่นบัดนี้ในไหนา ปลาเคยกินอาหารดีๆผมเอาไอ้หัวอาหารไปหว่านให้กินหลังๆผมเริ่มหว่านให้เพิ่นกินเห็นมันตัวใหญ่ผมเลยเสริมอีกนะครับ บ่กินครับพี่น้องกลับบ่เป็นบ่กินอาหารเถื่อน บ่กินโอ้ผมแต่ว่ามันก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปริ่มเลยเด้พี่น้องพี่แม่นบ่ได้ขึ้นมาฮอดพี่ได้เด้ครับนี่ขึ้นมามองที่ผมตัดหญ้าออกนี่ครับนี่ขึ้นมาเบิดเลยนี่แต่บริเวณนี่ นี่ น้ำเต็มเบิดได้พี่น้อง ผมก็บอกรถแมคโครเพิ่นน่ะว่าให้เพิ่นเขามาเฮ็ดให้ ตอนแรกผมบ่คิดว่าน้ำมันสิขึ้นคักปานนี้เห็นพี่น้องมองเห็น เป็นกันๆนั่นบ่ครับนะเพิ่นขึ้นฮอดพุ่นเลย นี่ ตอนแรกผมคิดว่าสิให้เพิ่นล้นครับ ถ้าล้นแล้วผมก็ย่านบัดนี้พี่น้องโอ้กบหลายคักเลยครับ ผมย่านย่านหยังติ ย่านเพิ่นเซาะไปเรื่อยๆแล้วมันสิขั้นขาดนะตอนแรกเบิ่งเบิ่งผมขุดพี่น้อง ผมขุดนี่น้ำฮอดพี่เด้เด้ ทั้งนี้มันต่ำพี่น้อง ผมขุดผมสิเอาผ้าแยงเขียวมาปิดบ่ให้ปลาออก แต่พอคิดไปคิดมาบ่ได้สิให้น้ำออกนี่บ่ได้ถ้าออกนี่ปุ๊บเกิดว่าไหลบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะเอาตรงๆว่าไหลบ่เซาปั๊บนี่เกิดเซาะบ่อยๆเนาะครับเนาะมันอาจจะก่อให้ให้คันของเฮาขาดได้ผมเลยตัดสินใจว่าหาท่อเอาพ่อเอาท่อออกได้น้ำบกขึ้นดึงบกเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องเหลือหน่อยก็หนีหรอกผมก็เลยตอนนี้พอดีมันมีแดดแน่ผมก็เลยเปิดน้ำใส่กระเทือเพิ่นใสขึ้นเนาะแต่ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เขามาคอมเมนต์ให้คำแนะนำขอบกราบขอบพระคุณมากๆครับกะดีแล้วกะเฮ็ดตามเทื่อละคนครับผมก็สิบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันทุกๆทุกคนเด้อครับเด้อเพราะว่าเฮ็ดไปเทื่อละอย่างแต่ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆที่เขามาคอมเมนต์ผมก็ตอบกลับให้ทุกคนที่เขามาคอมเมนต์ให้ความรู้ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับพ่อหน่อย channel ขอบคุณจากใจคันพี่น้องมีความรู้หรือว่าเห็นคลิปผมแล้วผมบ่ทันมีความรู้จังซี่คันผู้ใดมีความรู้ก็ซอยเขามาคอมเมนต์บอกแล้วก็ชี้ช่องให้ผมรู้เนี่ยว่าเฮ็ดจังไดน้ำสิใสปลาสิโตเร็วก็บ่แม่นว่าอยากให้โตแบบมื้อละโลสองโลบ่แม่นพี่น้องก็คือบ่อยากให้ขุ่นมัวให้เพิ่นกินอาหารจังซี่ล่ะครับคันผู้ใดมีความรู้ก็เข้ามาคอมเมนต์ครับผมตอบทุกคนทุกท่านคันผู้ใดที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจซอยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมกดแชร์แห่งดีใจหลายครับขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับพ่อหน่อย channel ช่องพ่อหน่อย channel channel นะครับทุกคนทุกท่านที่มาให้กำลังใจก็ขอบพระคุณถ้าฮักก็ซอยกด subscribe ถ้าใช่ก็กดแชร์ขอบพระคุณได้หลายจากช่องพ่อหน่อย channel ครับ